วิธีการผัดกะเพราหอยแมลงภู่ผัดยังไงให้หอมอร่อยเผ็ดเด็ดแซ่บทำเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็เลิศไปดูวิธีการทำกันนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ดอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ papeega Channel ค่ะวันนี้มีเมนูเผ็ดๆเด็ดๆแซ่บๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เมนูนี้นะคะทำเป็นกับข้าวก็ได้ค่ะทำเป็นกับแกล้มก็เลิศเลยนะคะวิธีแล้วก็ขั้นตอนการทำค่ะไม่ยุ่งยากเลยนะคะทำยังไงค่ะให้ผัดกะเพราหอยแมลงภู่ของเรานะคะมีความหอมเผ็ดเด็ดแซ่บค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันได้เลยนะคะ เรามาดูในส่วนของวัตถุดิบค่ะที่ใส่ในผัดกะเพราหอยแมลงภู่นะคะก็จะมีหอยแมลงภู่ค่ะสามร้อยห้าสิบกรัมนะคะ หอยแมลงภู่ค่ะจะเป็นแบบที่เขานึ่งขายแบบนี้เลยนะคะ เราก็มาทำความสะอาดค่ะก่อนนำไปผัดนะคะ ใบกะเพราค่ะใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ใบกะเพราค่ะจะช่วยดับกลิ่นของหอยแมลงภู่ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะพริกที่ใส่ในกะเพราหอยแมลงภู่นะคะก็จะมี ผสมกันได้เลยนะคะพริกแดงจินดาค่ะเพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดร้อนนะคะด้วยพริกขี้หนูสวนค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมสีสันนะคะให้ผัดกะเพราหอยแมลงภู่ของเราให้น่าทานค่ะด้วยพริกเหลืองนะคะ ปริมาณค่ะใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะในการผัดกะเพราหอยแมลงภู่ค่ะก็ให้เพื่อนๆค่ะนำพริกทั้งหมดนะคะแล้วก็กระเทียมค่ะไปปั่นรวมกันได้เลยนะคะลักษณะการปั่นนะคะก็ให้ปั่นให้ละเอียดค่ะ ปั่นผสมกันได้หมดเลยนะคะ พริกเหลืองค่ะก่อนปั่นก็หั่นให้เป็นท่อนๆก่อนนะคะมันจะได้ปั่นง่ายค่ะ นี่ค่ะพริกขี้หนูสวนนะคะพริกแดงจินดาแล้วก็พริกเหลืองค่ะแล้วก็กระเทียมนะคะเมื่อปั่นรวมกันได้แบบนี้แล้วค่ะก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ปั่นรวมกันมาได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเราไปทำการผัดกันได้เลยค่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการผัดกันเลยนะคะ ผัดยังไงให้หอมผัดยังไงให้แซ่บค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะหอยแมลงภู่ที่ใช้ในวันนี้นะคะน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมค่ะมันก็จะเป็นหอยแมลงภู่นะคะที่เขาทำการนึ่งขายค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะจะทำอะไรก็สะดวกสบายมากเลยค่ะไม่ต้องทำทำกับข้าวทีนะคะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยค่ะเขาก็มีขายแบบเสร็จสรรพให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการผัดกันได้เลยค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งเตาได้เลยนะคะแล้วก็เปิดไฟค่ะใช้ไฟกลางนะคะ กระทะร้อนแล้วค่ะก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ให้ทำการรอค่ะจนกว่าน้ำมันจะร้อนนะคะ เมื่อน้ำมันค่ะมีไอร้อนขึ้นมาแล้วนะคะก็ให้ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ทำการทอดใบกะเพราก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันที่ทอดใบกะเพราค่ะ ทำการผัดค่ะ เพื่อลดกลิ่นคาวของหอยแมลงภู่นะคะ แล้วก็ใบกะเพราค่ะ ที่เราทำการทอดนะคะ ก็จะใช้ตกแต่งหน้าจานของผัดกะเพราหอยแมลงภู่ด้วยค่ะ เมื่อกะเพรากรอบแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ ระยะเวลาในการทอดกะเพรานะคะ ก็แป๊บเดียวค่ะ มันก็กรอบแล้วนะคะ นี่ค่ะ พักกะเพราไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ หลังจากทอดกะเพราเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ตักน้ำมันออกไปสักเล็กน้อยค่ะ นอกจากที่เราจะได้น้ำมันหอมกะเพราแล้วนะคะ เราก็จะได้ใบกะเพราทอดกรอบค่ะ ตกแต่งหน้าจานด้วยนะคะ เมื่อตักน้ำมันออกแล้วนะคะ ก็ให้ใส่พริกกระเทียมลงไปได้เลย แล้วก็ทำการผัดพริกกระเทียมนะคะ ให้หอมเลยค่ะ ปริมาณพริกกระเทียมนะคะ เพื่อนๆใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมฉุนขึ้นมาเลยนะคะ มันจะได้เด็ดค่ะ ไม่ว่าจะผัดกะเพราอะไรนะคะ ให้ผัดพริกกระเทียมค่ะ ให้หอมก่อนนะคะ มันก็จะได้อร่อยค่ะ เมื่อพริกกับกระเทียมหอมแล้วนะคะ ก็ใส่หอยแมลงภู่ลงไปได้เลยค่ะ ทำการผัดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นค่ะ ทำการปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าไม่ทานหวานก็ปรับตัดออกได้ค่ะ เหลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าชอบทานหวานค่ะ ก็ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะพูนเลยค่ะ แล้วก็ใส่ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ทำการผัดให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มฉ่ำนะคะ ด้วยน้ำเปล่าค่ะ สักเล็กน้อยค่ะ จากนั้นให้ทำการใส่กะเพราสดลงไปนะคะ เมื่อกะเพราสุกแล้วค่ะทำการปิดแก๊สได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะกะเพราหอยแมลงภู่นะคะ เผ็ดเผ็ดเด็ดเด็ดแซ่บๆเลยค่ะ ทำเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ กับแกล้มก็เลิศเลยค่ะ นี่เลยค่ะ หลังจากผัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำผัดกะเพราหอยแมลงภู่ค่ะ มาใส่ลงจานได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ กลิ่นนี่หอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มความเด็ดค่ะ ด้วยใบกะเพราทอดกรอบนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้ผัดกะเพราหอยแมลงภู่ทานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติอร่อยแซ่บเลยนะคะ ทำเป็นกับข้าวก็ได้ค่ะ ทำเป็นกับแกล้มก็เลิศเลยนะคะ เผ็ดๆเด็ดๆแซ่บๆแบบนี้ค่ะ ลองนำไปทำทานกันดูนะคะ เผ็ดๆเด็ดๆแซ่บๆเลยค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ